ม สี่ ทุกคนนะครับ ตอนนี้พวกเรากำลังเรียนวิชากิจกรรมแนะแนว สอนโดยคุณ Kru_ SaYhum ภูสิงโต โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิครับ นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่เราเจอกันในการเรียนออนไลน์แบบนี้นะฮะ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาครูดีอยู่แล้ว แต่สำหรับนักเรียนใหม่ก็อาจจะเพิ่งรู้จักครูปีแรกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนอื่นเลยครูขออนุญาตแนะนำ สถานที่ทำงานครูก่อนนะครับ รวมไปถึงช่องทางการติดต่อ ห้องทำงานครูนะครับ อยู่ที่ห้องแนะแนวอยู่ชั้นสาม ติดลิฟต์บีอาคารเฉลิมพระเกียรติชั้นหนึ่งครับ Facebook สามารถจะแอดเข้ามาถามหรือว่าส่งงานได้ที่ Facebook SaYhum ภูสิงโต S A Y O M P O O S I N G T O ครับ สามารถติดต่อเบอร์ครูได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง ห้า เก้า แต่ถ้าเกิดนักเรียนอยากจะส่งงานผ่านไลน์หรือว่าจะสอบถามผ่านไลน์นะครับ สามารถเอาเบอร์ครูที่เป็นเบอร์เดียวกันนี่แหละนะครับกรอกเข้าไปที่ค้นหาแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นหน้าไลน์ครูนะครับ แต่ว่าขอแจ้งเลยนะฮะว่าสำหรับนักเรียนไม่ว่าจะเก่าหรือใหม่ถ้าเกิดว่า อยากจะมาทักครูหรือมาถามครูเนี่ย โดยปกติแล้วนะนักเรียนจะต้องแจ้งมาก่อนว่านักเรียนชื่ออะไรจากห้องไหนแล้วก็จะถามเรื่องอะไรครูถึงจะ ให้คำตอบได้นะครับเพราะว่า ตอนนี้ในไลน์ครูเนี่ยมีทั้งเด็กหลายๆระดับนะฮะถามสารพันหลายเรื่องเลยฉะนั้นในบางทีครูอาจจะสับสนให้นะครับไงช่วยบอกครูก่อนนะ ในครั้งแรกแบบนี้เนี่ยครูจะมาเริ่มต้นจากการอธิบายความหมายของการแนะแนวก่อนนะครับเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพตรงกันก่อนการแนะแนวเป็นกระบวนการทางจิตวิทยาที่มีเป้าหมายให้บุคคลรู้จักเข้าใจเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่นรวมไปถึงสามารถตัดสินใจสิ่งต่างๆได้ด้วยตัวเองอย่างมีเหตุผลและชาญฉลาดรู้จักป้องกันปัญหาครับสามารถวางแผนและพัฒนาตนเองได้เพื่อให้ดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข เด็กๆฮะในการเรียนต่างๆเนี่ย คำว่าชีวิตมีความสุขสำคัญมากนะลูกนะเพราะว่าการที่พวกเราจะเรียนอยู่ได้เนี่ยนานหรือไม่เรียนแล้วรู้เรื่องไหมครูเชื่อว่าความสุขในการเรียนเป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะทำให้นักเรียนมีความอยากเรียนอยากมาเรียนอยากเจอเพื่อนนะฮะแบบนี้เป็นต้นนะฮะอย่างตอนนี้พวกเราแยกเรียนเป็นคี่กับคู่ใช่ไหม ตอนนี้เรานักเรียนคี่อาจจะอยู่ที่โรงเรียนคู่อาจจะอยู่ที่บ้าน สัปดาห์ถัดไปอาจจะสลับกันก็อันนี้มันเป็นช่วงสถานการณ์พิเศษสถานการณ์โควิดเนี่ยพวกเราก็คงต้องต้องเป็นลักษณะนี้ไปสักพักใหญ่ๆก่อนนะฮะแล้วถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงใดๆเนี่ย ก็อาจจะต้อง เดี๋ยวโรงเรียนจะประชาสัมพันธ์อีกทีนึงแต่พวกเราก็ต้องพร้อมปรับตัวครับว่าเราจะทำอย่างไรว่าในสถานการณ์แบบนี้มีข้อจำกัดหลายด้านหลายประการแบบนี้นะเราจะทำอย่างไรให้เรียนอย่างมีความสุขให้ได้ นะครับ ทีนี้อย่างที่ครูเคยย้ำไปสำหรับนักเรียนม สาม นะว่าการเรียนแนะแนวไม่ว่าจะเรียนที่ไหนเรียนกับใครหรือระดับไหนเนี่ยครูจะสอนแค่สามเรื่องคือด้านการศึกษาอาชีพแล้วก็ด้านส่วนตัวนะครับเรามาดูด้านการศึกษาก่อนนะครับด้านการศึกษา เกี่ยวกับอะไรก็เป็นเกี่ยวกับการเน้นให้ความช่วยเหลือในด้านการเรียนทั้งด้านการศึกษาต่อการศึกษานอกระบบต่างๆเพื่อช่วยให้ผู้เรียนได้รู้จักและเลือกเรียนเหมาะสมกับความสามารถของตนเอง พวกเราตอนนี้ม สี่ นะฮะภาพที่ชัดที่สุดก็คือการจบม หก ไปแล้วเราจะต่อระดับมหาวิทยาลัยอะไร รวมไปถึงการที่เราจะเลือกเรียนเมื่อเรียนจบไปแล้วสายของเรานะ่ะเราต้องรู้นะลูกนะว่าเราจะสามารถต่อคณะอะไรได้บ้าง นะฮะแล้วเงื่อนไขในการเข้าคณะนั้นๆน่ะต้องใช้เกรดเท่าไหร่ จี พี เอ เท่าไหร่ จี แพค เท่าไหร่ เนี่ยรวมไปถึงมีอะไรยังไงขั้นตอนอะไรที่มันพิเศษกว่าอื่นอีกไหมอย่างเช่นทำพอร์ตหรือมีประวัติมีข้อมูลอะไรต่างๆที่ต่างจากคณะอื่นๆอันนี้เราต้องรู้เราจะถามเพื่อนไม่ได้เราจะลอกเพื่อนไม่ได้การเข้าคณะห้ามลอกเพื่อนเราก็ต้องยึดจากความถนัดความสนใจของเรา นะครับ ทีนี้ด้านที่สองก็คือด้านอาชีพ ก็ต่อเนื่องจากการเลือกคณะฮะถ้าเราต้องรู้ว่าถ้าเราจบม หก ไปแล้วหรือจบป.ตรีไปแล้วเนี่ยเราต้องรู้ว่าความรู้ความสามารถในตอนนี้ของเราเนี่ยจะสามารถนำไปประกอบอาชีพอะไรได้บ้างนะฮะ คณะที่เราเรียนอ่ะเราต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าถ้าเราจบตรงสายเนี่ยเราเรียนอาชีพมีอาชีพอะไรได้บ้างอย่างส่วนตัวครูครูจบเอกจิตวิทยานะฮะเอาละทีนี้จิตวิทยาโจทย์ยากแล้วล่ะสำหรับครูจบป.ตรีจิตวิทยามันเป็นอะไรได้บ้างคำตอบคือเป็นได้หลากหลายเลย แต่ราชการเนี่ยเป็นนักจิตวิทยาก็ได้เงี้ยอย่างเป็นครูแนะแนวก็ได้แต่ครูเองถ้าเกิดนักสมมตินักเรียนอยากเป็นแบบเหมือนครูสอนแนะแนวเนี่ยหนูก็ต้องไปสอบเอ่อปบัณฑิตเพิ่มนะฮะเดี๋ยวรายละเอียดจะบอกอีกทีนะหรือว่าถ้าเกิดครูอยากทำงานเอกชนอ่ะเป็นจิตวิทยา อุตสาหกรรมอยากเป็นฝ่าย เอช อาร์ ฝ่ายบุคคลเงี้ยก็ได้ เนี่ยฮะสิ่งเหล่านี้ก็เป็นภาพสะท้อนให้เราเห็นภาพว่า จากที่หนูเรียนคณะ ที่หนูจะต้องไปต่อเนี่ย มันจะทำอะไรได้บ้างแล้วก็การเลือกอาชีพนะลูกนะ ครูแนะครูไกลให้ก็คือ การเลือกอาชีพเนี่ยหนูไม่ควรเลือกอาชีพในปัจจุบันนี้ งงไหม คือตอนนี้เราโตแล้วลูกครูจะครูจะให้เราอ่ะสอน อ่าสอนให้ตัวเองอ่ะคิดซับซ้อนมากขึ้นเพราะว่าเราไม่ใช่เด็กม.ต้นคำว่าม.ปลายเนี่ยความคิดเราต้องคิดต่อยอดว่าคือ ปางครูอยากให้เราจบไปแล้วตกงาน ฉะนั้นเนี่ยเราต้องวางแผนให้ได้ว่า ตอนนี้เราอยู่ม สี่ อีกสามปีจบม หกถ้าหนูทำงานหนูจะสมัครงานอะไรได้บ้างที่ไม่ตกงานได้รายได้แน่นอนเงี้ยหรือถ้าเกิดว่าหนูจบป.ตรีอ่ะ คือเทรนอาชีพตอนนี้ ก็จะต่างกับตอนที่หนูจบป.ตรี ปีมากถูกไหม สี่หก ไม่ใช่เจ็ดปีสี่มสี่มห้ามหกปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่เนี่ย หนูก็ต้องรู้ เข้าใจว่าเทรนอาชีพมันต่างกันแล้วเราจะทำไงเมื่อจบไปตอนนั้นเนี่ย ไม่ตกงาน นึกภาพออกไหมเนี่ยเจตนาที่ครูอยากให้เรามองภาพตัวเองชัดก่อนว่าเราจะเลือกอาชีพอะไรนะครับ นี้ด้านที่สามด้านส่วนตัวและสังคม สำหรับม สี่ เนี่ยเราต้องค้นหาตัวเองให้เจอครับว่าเรามีความถนัดอะไร หนูรู้จักหรือเคยได้ยินเขาพหุปัญญาไหมฮะพหุปัญญาแปดด้านเดี๋ยวครูจะให้พวกเราทำเพื่อวัดตัวเองว่าตัวเองมีความ มีความสามารถในด้านอะไรโดดเด่นในด้านอะไรนะฮะ คือสิ่งใดๆก็ตามแต่มันเป็นการเพื่อแค่อยากให้นักเรียนได้ค้นหาตัวเองรู้จักมากขึ้นว่าโอเคตัวเองเป็นคนเปิดเผยไหมเป็นคนขี้อายเป็นคนพูดเยอะเป็นคนไม่พูด อย่างเงี้ยฮะเราก็ต้องหา เอกลักษณ์ของตัวเองก่อนว่าตัวเราเนี่ยมีเอกลักษณ์อย่างไร ซึ่งแน่นอนแต่ละคนต้องไม่ซ้ำกันอยู่แล้วถูกไหมเออทีเนี้ยในสถานการณ์บางอย่างคนที่ต้องนำเสนอสมมติว่าหนูต้องไปยื่นพอร์ตตอนจบม หก เพื่อเข้าศึกษาต่อป.ตรีแต่หนูเป็นคนพูดน้อยอ่ะพูดไม่เก่งอ่ะเออเราก็ต้องหาวิธีแก้ไขแล้วล่ะว่าจะทำยังไงซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็ต้องมาปรึกษาครูว่าครูเนี่ยหนูพูดไม่เก่งไม่ถนัดพูดให้คนอื่นฟังหนูจะทำอย่างไรดีซึ่งตรงเนี้ยเราจะต้องมาช่วยเหลือกันครูทำให้เราเปลี่ยนภายในวันสองวันไม่ได้ครับหนูต้องใช้ระยะเวลาตอนเนี้ยหนูอยู่ม สี่ แล้วหนูต้องหาตัวเองพัฒนาตัวเองในด้านที่เด่นแล้วก็พัฒนาตัวเองในด้านที่ ต้องปรับปรุงนะฮะก็ไม่เป็นไรค่อยๆกัน รวมไปถึงเรื่องของสังคมความเป็นอยู่ด้วยสำหรับนักเรียนที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่เนี่ยอาจจะต้องมีการปรับตัวกันเยอะมาก เพื่อนใหม่สังคมใหม่การเดินทางแบบใหม่รถติดจราจรบลาบลาซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ครูเชื่อว่ามันจะเป็นปัญหา สำหรับแรกๆแบบนี้แต่ถ้าเกิดนักเรียนอยู่ไปสักระยะเดือนสองเดือนแล้วปรับตัวได้เนี่ยมันก็โอเคถูกไหมล่ะ แต่ถ้าเกิดนักเรียนปรับตัวไม่ได้ล่ะ นึกออกไหมเนี่ยแหละปัญหาซึ่ง ซึ่งมันไม่มันไม่ควรเป็นปัญหาสำหรับผู้ปกครองฝ่ายเดียวมันควรเป็นปัญหาของตัวเราด้วยของครูด้วยแล้วก็ของผู้ปกครองด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยเราจะมีวิธีการจัดการยังไง สำหรับนักเรียนที่พบว่าปัญหาในห้องเรียนเพื่อนไม่คุยด้วยเพื่อนไม่เพื่อนบูลลี่เราเพื่อน ไม่ยอมช่วยเหลืองานกลุ่มเพื่อน ไม่ยอมอะไรแบบนี้ฮะแล้วรู้สึกว่ามันมันเป็นปัญหาคับข้องใจอ่ะหนู หนูสามารถเดินมาหาครูได้ในห้องแนะแนวนะฮะได้ตลอดเลยหรือถ้าเกิดเจอครูที่ไหนก็มาทักมาทายครูได้หรือจะไลน์มาถามครูก็ได้ นะครับ ก็นี่คือสิ่งที่ครูมองว่าเป็นสิ่งสำคัญในการ ทำเรียนแนะแนวครับ
นักเรียนต้องการ ครูที่เป็นเพื่อน ไม่ใช่ครูที่ทำตัวเป็นครู ชื่อครูหยกฟ้านะคะ ชื่อจริงชื่อครูไพลิน ดิวัฒนชัย สอนอยู่ที่โรงเรียนกำเนิดวิทย์จังหวัดระยองค่ะ ตอนนี้สอนวิชา Psychology in Everyday Life นะคะ จิตวิทยาเพื่อการดำเนินชีวิตนะคะ วิชานี้แทนที่วิชาแนะแนวที่โรงเรียนอื่นมี แต่ว่าเราอยากจะให้วิชา แนะแนวเนี่ยปรับใช้ได้ในชีวิตจริง เราก็เลยมีชื่อพิเศษตรงนี้มานะคะ วิชานี้นะคะเราจะสอนให้นักเรียนรู้จักจิตวิทยาที่มันอยู่นอกตัวนักเรียนในชีวิตประจำวัน จิตวิทยาเนี่ยเป็นทั้งเรื่องการรู้จักตัวเอง การที่เขาจะจัดการความเครียด จัดการเวลา การปรับตัวเพื่ออยู่ร่วมกับผู้อื่น เรา มีความเชื่อว่าการแลกเปลี่ยนกันในห้องเรียนเนี่ยจะทำให้ทุกคนเกิดการเรียนรู้ได้ นักเรียนจะมีปัญหาของเขาเองเกิดขึ้นทุกวันอยู่แล้ว นักเรียนไม่มีความมั่นใจในตนเอง เขารู้สึกว่า low self esteem ความไม่มั่นใจในตัวเองมักจะมาจากการที่เขา ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร จุดดีจุดด้อยอะไร แล้วก็รู้สึกว่า เพื่อนยังยอมรับเขาไม่มากพอเท่าที่เขาต้องการ เครียดในแง่ที่ว่าเขาอยากจะได้เพื่อนแบบที่เขาต้องการ กับรู้สึกว่าเขาอ่ะด้อยเพื่อน เราเกิดการเปรียบเทียบโดยที่ไม่มีใครเปรียบเทียบหรอกตัวเขาเองนั่นแหละที่เปรียบเทียบตัวเองนะคะเป็นผู้รับฟังก่อน แล้วก็ให้เขามองว่า ตอนนี้ที่เขายังรู้สึกดีๆอยู่มีอะไรบ้าง แล้วก็บางครั้งเราต้องดูว่า อันนี้เขาต้องการจากเพื่อนเนี่ยมันเป็นความต้องการที่มากไปของตัวเขาเองไหมถ้าเกิดว่าเขาจะให้เพื่อนของเขามาเข้าใจกันเจอกันครึ่งทางเนี่ยคืออะไร อยากให้พ่อแม่เข้าใจ เป็นส่วนที่ให้เขาบอกว่าวัยรุ่นติดเพื่อน เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขากับพ่อแม่แล้วพ่อแม่ต้องการจะสอนหรือว่าบอกให้เขาทำอะไรบางอย่างที่ทำจะดี แต่ว่ามันไม่ใช่ดีสำหรับตัว นักเรียน นักเรียนชอบบอกว่า เอ่อแฟนไม่เข้าใจเขา ประมาณนี้ค่ะ แล้วเขารู้สึกว่าเขาเขาอยากจะผูกพันกับกับคนที่เขารักมากกว่านี้ ก็มีนักเรียนคนหนึ่งมาถามว่าเขาควรจะทำยังไง เขาก็ก็อยากมีแฟนคนนี้นะแต่เขาทำตัวไม่ถูกอย่างเงี้ยอย่างแรกเลยเราให้ให้เขารู้ก่อนว่า เราดีใจด้วยนะที่เขามีความรัก เพราะว่าความรักมันเป็นสิ่งที่ดีที่ตอนเนี้ยหนูรู้สึกว่าตั้งแต่หนูมีความรักมามีอะไรดีบ้างเนี่ยเขาบอกว่าอ๋อเขาตั้งใจเรียนมากขึ้นแล้ว แฟนเขาเนี่ยก็ช่วยติวให้เขาเวลาที่เขาไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยตามงานให้ช่วยถามส่งการบ้านหรือยังเนี่ยโอ้เนี่ยดีจังเลยอย่างเงี้ยแสดงว่าแฟนหนูกับหนูช่วยพาไปในทางที่ดีเนาะทีเนี้ยมันก็เหลือแค่ว่าทำยังไงให้ทุกคนเข้าใจว่า เรารักกันนะเรารักกันแล้วมันดีขึ้น อะไรบ้างที่หนูคิดว่า ทำแล้ว จะไม่เสียใจทีหลัง เขาก็จะคิดว่าถ้าเกิดว่าเราทำอะไรที่มันเกินเลยไป พ่อแม่เสียใจเงี้ยเขาก็จะระวัง จริงๆอ่ะนักเรียน เวลาต้องการปรึกษาใครสักคนต้องการปรึกษาเพื่อน นักเรียนต้องการครูที่เป็นเพื่อน ไม่ใช่ครูที่ทำตัวเป็นครู เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้เขาฟังเรา เราต้องรู้สึกว่า เราอยากเป็นเพื่อนกับเขาก่อน ค่ะ คือมันจะต้องเริ่มจากใจเราที่รู้สึกว่าอยากเป็นเพื่อนกับนักเรียนทำไงจะได้เป็นเพื่อนกับนักเรียนเนี่ยค่ะ ก็มีนักเรียนคนหนึ่งที่ทางโรงเรียนกลุ้มใจมากว่าเขาจะไม่จบแล้วก็เขาติดอะไรหลายอย่างทำยังไงดีจะแก้ปัญหานี้ได้ให้เขาจบให้ได้ ก็คือ พังทลายความคิดที่คนอื่นคิดไม่ดีกับเขาทั้งหมดออกอะไรที่มันได้ฟังมาเราก็เอาออกให้หมดแล้วก็เข้าไปหาเขา ค่ะวันนั้นก็ได้คุยกับเขาแล้วสุดท้ายเขาก็ บอกว่า ผมขอต่อข้างในอีกได้ไหมนะอย่างเงี้ยค่ะเราสังเกตเขามากๆหรือว่าได้ใช้เวลากับเขาเนี่ย ครูเห็นวาดรูปวงกลมอะค่ะครูได้รู้มาว่าคนที่วาดวงกลมได้เป๊ะมากเนี่ยจะมีความสามารถทางศิลปะก็เลยทักเขาว่า เฮ้ย หนูชอบวาดรูปหรือเปล่าครูวาดรูปวงกลมเนี่ยหนูวาดอย่างอื่นได้ไหม เขาบอกว่าครูรู้ได้ไงอ่ะเขาเป็นคนที่วาดรูปนกได้ละเอียดมากถึงขนาดว่าตัวมีนกอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เอาสิ่งที่เขาทำมาโชว์ให้ดูอะค่ะ จนหลังจากนั้นมาเราก็คุยกันยาวแล้วมันก็ส่งผลกับเรื่องเรียนของเขาส่งผลกับสิ่งที่เขายังค้างคาหรือว่าปัญหาที่บ้านเนี้ยทำให้เราได้รู้เรื่องอื่นด้วยก็คิดว่ามันมาจากการที่เราเปิดใจอยากเป็นเพื่อนกับเขามากเลยทำให้การพัฒนาศักยภาพของเขาค่ะ ตามมา
อ่าเป็นไงหลังจากดูวิดีโอมาแล้วนะครับจะเห็นได้ว่า มันมองได้สองมุมถูกไหมก็คือมองมองในมุมของครูแนะแนวอยู่กับนักเรียนแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของ การใช้ชีวิตปัญหาที่เกิดขึ้นของนักเรียนนะฮะ ครูชอบสองประโยคนะครับประโยคแรกคืออยู่ช่วงท้ายคลิปเลยก็คือเพราะชีวิตในวัยเรียนไม่ได้มีแค่เรื่องเรียนนะฮะมันจึงจำเป็นต้องเรียนวิชาแนะแนวเพื่อให้การใช้ชีวิตในระดับมัธยมเนี่ยมีความสมบูรณ์มากขึ้นมีความสุขมากขึ้นนั่นเองนะครับอีกคำหนึ่งที่ครูชอบเหมือนกันก็คือคำว่า psychology in everyday life แปลเป็นภาษาไทยก็คือชีวิต จิตวิทยาในประจำวัน หมายถึงการศึกษาพฤติกรรมมนุษย์เพื่ออธิบายหรือคาดการณ์ควบคุมพฤติกรรมมนุษย์เพื่อจะได้และเข้าใจและสามารถนำ ชีวิตของเราเนี่ยดำเนินไปได้อย่างเฉลียวฉลาดและมีอิทธิพลต่อบุคคลที่อยู่ร่วมกัน นั่นคือการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคมเดียวกัน ในสิ่งแวดล้อมบริบทบางอย่างเหมือนกันเราจะทำยังไงให้ภายใต้สิ่งแวดล้อมเหล่านั้นเนี่ยเราอยู่ได้มีความสุขอ่านั่นจึงเป็นที่มาของคำว่าการเรียนแนะแนวหรือรวมไปถึงการใช้ชีวิต จิตวิทยาในชีวิตประจำวันนะทีนี้ ถ้ามองเรื่องของความสำคัญของการดำเนินชีวิตเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยสามอย่างนะครับอย่างแรกก็คือช่วยให้เกิดการเรียนรู้ความจะความเข้าใจต่อการธรรมชาติของมนุษย์ ข้อที่สองคือช่วยในการปรับตัวและแก้ปัญหาจิตใจของตนเอง ข้อที่สามคือช่วยในการตัดสินใจกับตนเองและผู้อื่นได้ดีขึ้นสามารถเข้าใจและปรับตัวเองให้เข้าหาผู้อื่นได้มันก็คือรวมไปถึงเรื่องของ การตัดสินใจการแก้ปัญหาการเผชิญหน้ากับปัญหาทั้งเรื่องของตัวเองและก็ของการอยู่ร่วมกันในสังคม นะฮะนี่คือ Psychology in Everyday Life นะครับ เอาล่ะนะครับทีนี้ประเด็นก็คือ เราอย่างไรว่าตัวเราเป็นคนยังไงเวลาเราอยู่ด้วยกันคือข้อสังเกตเราจะเห็นได้ว่าทำไมเราเราเป็นคนเงียบๆไม่กล้าแสดงออกหรือไม่มั่นใจในตัวเองเลยทำไมไอ้คนนั้นมันถึงกล้าพูดกล้าเถียงกล้าแสดงออกกล้าพูดต่อรอง กล้า พูดในแนวคิดตัวเองทำไมคนนั้นน่าอิจฉาจังอย่างเงี้ย สิ่งนี้ถ้าตามจิตจิตวิทยาก็คือคำว่า self esteem เมื่อกี้ในคลิปวิดีโอที่ครูเปิดมาเนี่ยนะฮะเขาพูดถึงเรื่องของ low low self esteem ก็คือการเห็นคุณค่าในตัวเองต่ำการเห็นคุณค่าในตัวเองคืออะไรก็คือความคิดของเราเนี่ยที่มองตัวเองว่าในทุกๆวันเนี่ยเรามีทัศนคติกับทุกเรื่องในชีวิตอย่างไร ถ้าคนที่มี esteem มากๆคือต่อให้หนูอายแต่หนูมีความสุขการขี้อายของหนูกล้าพูด จะมีความสุขกับการวาดรูปอยู่คนเดียวฟังเพลงอยู่คนเดียวนะฮะมันก็คือการมี self esteem เหมือนกันนะฮะเป็นเป็นการ เป็นทัศนคติ ทั้งในด้านและก็ด้านลบบางคนหนูจะสังเกตได้ว่าเพื่อนบางคนอะมันอะไรอะไรมันก็ดูแบบ ดูซึมเศร้าดู ดู ดูแล้วรู้สึกแบบเอ้ยเก็บกดหรือเปล่าทำไมมีความเครียดจังทำไมหน้าตาดูเศร้าหมองตลอดเวลาเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าคนคนนั้นอาจมีลักษณะที่ว่าทัศนคติด้านลบกับชีวิตหรือ low low esteem นั่นเองนะฮะฉะนั้นเนี่ยในฐานะที่เราเรียนอยู่ในสังคมเดียวกันอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นะเราจะทำอย่างไรให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข นะครับ ต่อไป นะครับ ครูเปรียบพวกเรานะฮะเหมือนเทียนไข นะครับเทียนไขจะเห็นได้ว่านะมีรูปร่างขนาดต่างกันมากบางอัน บางอันบางแท่งสวยบางอันบางแท่ง ไม่สวย บางเทียนอย่างเทียนพรรษาเนี่ยใหญ่เบ้อเริ่มเลย ก็ใช้ได้ขนาดเทียนเจียวเล็กๆก็ใช้ได้นะฮะ สิ่งใดก็ตามแต่ สารเทียนไขนะฮะหน้าที่ของเขาก็คือการแสงสว่าง ก็เหมือนพวกเราอะครับ ในการที่พวกเราเนี่ยมีความมนุษย์อยู่ได้ไม่ว่าอาจจะมีรูปร่างหน้าตามีพรสวรรค์ไม่เหมือนกันมีทัศนคติบางอย่างไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องมองให้ออกว่าตัวเราเนี่ยนะฮะมีคุณค่าในเรื่องอะไรมากที่สุดเปรียบเหมือนเทียนไขที่ว่าเราอาจจะไม่สวยแต่เราก็สามารถจุดเทียนจุดไฟให้ได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็ด้วยความที่เราเป็นมนุษย์อะครับ เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถคิดได้พัฒนาตัวเองได้อะไรที่เป็นข้อบกพร่องของเราเราก็ต้องพัฒนา ของเราให้ ดีขึ้นได้คือคำว่าดีขึ้นเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องดีเหมือนเพื่อนนะแต่ดีขึ้นในรูปแบบเรา คนที่อายเราไม่จำเป็นต้องพูดเก่งคนที่แสดงออกครับแต่ว่าเราจะทำยังไง เวลาที่อาจารย์หรือว่าเราเป็นต้องออกไปพูดเราจะต้องพูดได้ อาจจะไม่ได้ดีแต่เราทำได้อย่างเงี้ยฮะ คือการ ปรับ ข้อบกพร่องของเราให้ดีขึ้นนะครับเพื่อการดำเนินชีวิตที่ดีต่อสังคมนั่นเองนะครับ เอาละนะครับ กิจกรรมท้ายคาบ วันตอนเราเดินทางมาถึงช่วงท้ายของการเรียนครั้งนี้แล้วนะฮะ หลังจากเรียนจบวิดีโอนี้ไปนะครับครูอยากให้เราไปเข้า Google Classroom แล้วก็ใช้เขียนใบงานนี่แหละตัวฉัน นะครับนี่แหละตัวฉันนะฮะนักเรียนสามารถที่จะเข้าไปทำตั้งแต่ตอนนี้นะครับแล้วก็ให้โอกาสนักเรียนเข้าไปทำแบบ แบบใบงานตัวนี้จนถึงวันที่ห้ากรกฎาคม ห้ากรกฎาคมนะครับนักเรียนคือส่งใน Classroom นั่นแหละนะในอาจจะต้องเรียนผ่าน Classroom บ่อยหน่อยแล้วก็ลงงานใน Classroom บ่อยหน่อยก็ขอให้นักเรียนส่งตามเวลานะครับเพราะว่าครูตั้งไว้ว่าถ้าเกิดเลยระยะเวลาที่กำหนดเนี่ย ครูอาจจะ ปิดการช่องทางสองทางส่งงานนะครับ โอเค สุดท้าย นะครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็อย่างไรก็แล้วแต่ถ้ามีข้อผิดพลาดใดๆในการสอนออนไลน์นี้เนี่ยครูก็ต้องขออภัยพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ